Grab คือชื่อที่คนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แทบทุกคนต้องรู้จัก แต่ว่าในมุมของนักลงทุนล่ะครับซูเปอร์แอปตัวนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทุกซอกทุกมุมทางการเงินของ Grab กันครับ เอาละครับ นี่คือแผนที่ที่เราจะใช้สำรวจ Grab กันในวันนี้ เริ่มจากทำความเข้าใจก่อนเลยว่า Grab คืออะไร จากนั้นไปดูโอกาสเติบโต ความเสี่ยงกับคู่แข่ง แล้วมาส่องมุมมองของนักวิเคราะห์กัน ก่อนจะไปถึงบทสรุปสุดท้ายสำหรับนักลงทุนครับ โอเค มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยครับ Grab คืออะไร เรามาทำความเข้าใจหัวใจของโมเดลธุรกิจเขากันก่อนเลย นั่นก็คือคำว่า Super App ครับ หัวใจสำคัญของ Grab เลยนะครับ คือการเป็น Super App คือลองนึกภาพตามนะครับ แทนที่เราจะต้องโหลดแอปเรียกรถแอปหนึ่งสั่งอาหารอีกแอปหนึ่งจ่ายเงินอีกแอปหนึ่ง Grab บอกว่าไม่ต้องมารวมทุกอย่างไว้ในที่เดียวจบเลย ซึ่งมันก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนในภูมิภาคเรามาก ๆ ที่อยากได้อะไรที่มันง่าย ๆ สะดวกสะดวกครับ แล้วนี่ก็คือ 4 เสาหลักที่ทำให้ Grab เป็นซูเปอร์แอปที่แข็งแกร่งขนาดนี้ครับ มีตั้งแต่การเดินทาง การจัดส่งโลจิสติก แล้วก็บริการทางการเงิน ที่สำคัญคือทุกทั้งหมดนี้มันเชื่อมกันหมดเลยนะ คนที่เรียกรถ Grab ก็อาจจะสั่งอาหารต่อด้วย Grab Food แล้วก็จ่ายเงินด้วย Grab Pay ไปเลย นี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าระบบนิเวศที่มันทรงพลังมากๆ พอเข้าใจโมเดลธุรกิจแล้ว ทีนี้เรามาดูกันในส่วนที่ 2 ดีกว่าครับ โอกาสและการเติบโต หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็คือ มุมมองในแง่ดีที่ทำให้นักลงทุนตื่นเต้นกับ Grab นั่นเอง ปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องบอกว่า Grab เนี่ยอยู่ถูกที่ถูกเวลาจริง ๆ ครับ เพราะว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นภูมิภาคที่เศรษฐกิจดิจิทัลกำลังโตแบบโอ้โหก้าวกระโดดเลย ทั้งบริการแบบ on demand ทั้ง FinTech ซึ่ง Grab ก็กระโดดเข้าไปเป็นผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดที่มันมหึมาขนาดนี้ และนี่คือภาพที่อธิบายความได้เปรียบหลักของ Grab ได้ดีที่สุดเลยครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่า Network Effect พูดให้ง่ายกว่านั้นคือ ยิ่งมีคนใช้แอป มันก็ยิ่งดึงดูดคนขับกับร้านค้าให้เข้ามาในระบบมากขึ้น พอมีร้านค้าเยอะ มีคนขับเยอะ ตัวเลือกมันก็ดีขึ้น บริการก็ดีขึ้น คนใช้ก็ยิ่งติดใจ มันเป็นวงจรที่ทำให้ระบบแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จนคู่แข่งเข้ามาตีตลาดยากมากครับ ดังนั้นเส้นทางสู่การทำกำไรแบบจริง ๆ จัง ๆ ของ Grab เนี่ย มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่การเรียกรถหรือส่งอาหารเป็นหลักนะครับ เพราะธุรกิจพวกนั้นการแข่งขันมันสูง กำไรต่อหน่วยมันน้อย แต่โอกาสเติบโตที่ใหญ่ที่สุด อยู่ที่นี่ครับ บริการทางการเงินหรือ FinTech ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยสินเชื่อ หรือบริการต่างๆ ให้กับร้านค้า ซึ่งพวกนี้มีอัตรากำไรที่สูงกว่ากันเยอะเลย แต่แน่นอนครับทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยง เรามาพลิกเหรียญดูอีกด้านกันบ้างดีกว่า ในส่วนที่ 3 ความเสี่ยงและคู่แข่ง เพื่อให้เห็นภาพชัดๆว่า Grab กำลังเจอกับความท้าทายอะไรอยู่ การแข่งขันในตลาดนี้ต้องบอกว่าดุเดือดสุดๆครับ และคู่แข่งที่ใหญ่ที่สุดชกกันหมัดต่อหมัดเลยก็คือ GoTo จากอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้ด้วย GoTo ไม่ใช่แค่เป็นซูเปอร์แอปเหมือนกันนะ แต่เขายังแข็งแกร่งมากๆในฝั่ง e-commerce ซึ่งนี่เป็นอีกหนึ่งโจทย์ใหญ่ของ Grab เลยครับ และนอกจากการแข่งกับรายใหญ่โดยตรงแล้วเนี่ย Grab ยังต้องเจอกับความเสี่ยงรอบด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งเฉพาะทางอย่าง Foodpanda หรือ Line Man สภาพเศรษฐกิจโดยรวมที่อาจจะทำให้คนประหยัดขึ้น ใช้จ่ายน้อยลง แล้วก็เรื่องที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ความเสี่ยงด้านกฎระเบียบของภาครัฐในแต่ละประเทศ ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาครับ พอเราเห็นทั้งโอกาสที่มันดูยิ่งใหญ่ แล้วก็ความเสี่ยงที่น่ากังวลแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนก็คือ แล้วทั้งหมดนี้เนี่ยมันตีออกมาเป็นมูลค่าที่แท้จริงของ Grab ได้เท่าไหร่กันแน่ เรามาดูตัวเลขกันในส่วนที่ 4 ครับ คำตอบของคำถามนี้มันซับซ้อนกว่าที่คิดนะครับ แล้วตัวเลขที่เรากำลังจะได้เห็นกันต่อไปนี้เนี่ย มันสะท้อนเลยว่ามุมมองของคนในตลาดเกี่ยวกับอนาคตของ Grab เนี่ย มันต่างกันแบบสุดขั้วจริง ๆ มุมมองแรกนะครับมาจากฝั่งนักวิเคราะห์ในตลาด ซึ่งส่วนใหญ่จะมองในแง่ดี แล้วก็ให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยในอีก 12 เดือนข้างหน้าไว้ที่ประมาณ 5.90 ดอลลาร์ต่อหุ้นครับ ตัวเลขนี้มันก็สะท้อนความคาดหวังในการเติบโต และก็ศักยภาพของ Grab ในอนาคตนั่นเอง แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งด้วยโมเดลการเงินที่แบบอนุรักษ์นิยมสุดๆ เลยนะ ประเมินจากกระแสเงินสดที่บริษัทน่าจะทำได้จริง ๆ มูลค่าที่แท้จริงของมันอาจจะอยู่ที่แค่ 2.57 ดอลลาร์เท่านั้นเองครับ จุดนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก เพราะมันคือช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่าง เรื่องราวการเติบโตที่สวยงาม กับความเป็นจริงทางการเงินในปัจจุบัน ซึ่งนักลงทุนก็ต้องตัดสินใจว่าจะเชื่อในมุมไหนมากกว่ากัน ไอ้ความไม่แน่นอนที่เราคุยกันเมื่อกี้ มันก็เลยสะท้อนออกมาเป็นภาพนี้แหละครับ คืออนาคตมันออกได้ทุกหน้าเลย ตั้งแต่สถานการณ์ที่ดีที่สุด ที่อาจจะทำกำไรได้สูงมากๆ ถ้า Grab ทำธุรกิจ FinTech ได้สำเร็จ ไปจนถึงสถานการณ์ที่แย่ที่สุด ที่อาจจะขาดทุนได้เลย ถ้าการแข่งขันมันรุนแรงขึ้นแล้วเศรษฐกิจก็ไม่ดี และพอเห็นข้อมูลทั้งหมดนี้จะสรุปเป็นคำแนะนำสำหรับนักลงทุนได้ยังไง เรามาดูส่วนสุดท้ายกันครับ ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับสไตล์การลงทุนของแต่ละคนเลย สำหรับนักลงทุนสายเติบโตที่เน้นการลงทุนระยะยาว แล้วก็ยอมรับความเสี่ยงสูงได้ เพื่อแลกกับโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนสูงๆกลับมา Grab ก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยครับสำหรับการลงทุนในธีมเทคโนโลยีที่กำลังโตในอาเซียน แต่ถ้าเป็นนักลงทุนสายที่รอบคอบกว่า เอาชัวร์ไว้ก่อน อาจจะต้องบอกว่าใจเย็นๆก่อนครับคำแนะนำก็คือให้รอจนกว่าจะเห็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่า บริษัทเริ่มทำกำไรได้อย่างยั่งยืนแล้ว ซึ่งอาจจะดูจากตัวเลขอย่าง Adjusted EBITDA ที่เป็นบวกต่อเนื่อง นั่นแหละครับ คือหลักฐานว่าโมเดลธุรกิจของ Grab มันสร้างเงินสดได้จริง ๆ แล้ว ท้ายสุดแล้ว อนาคตของ Grab และการลงทุนในบริษัทนี้ มันก็วนกลับมาที่คำถามสำคัญข้อนี้ข้อเดียวเลยครับว่า ศักยภาพมหาศาลในธุรกิจ FinTech จะแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะการแข่งขันที่รุนแรง และพิสูจน์มูลค่าที่ตลาดกำลังคาดหวังอย่างสูงได้หรือไม่